ฟอร์มานโจ คือชีสบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นลาซานญ่า เป็นแผ่น คล้ายๆอย่าง ฟารีน่าเนาะ แต่เขาใส่ไข่ค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีทำอาหารอิตาลี แต่ลาซานญ่านี่ใช้เวลาทำมากเลยนะคะ หอม น่ากิน ต้มไข่ เตรียมของ ไม่รู้สุกหรือยัง คิดว่าได้แล้วมั้ง นานแล้ว แช่น้ำเย็นไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะไข่